ชิบหายแล้ว โอ้ my แม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย ไม่ไม่เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย สวัสดีค่ะพวกฉันนะคะอยู่เกม Minecraft กันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในแมป Horror กันอีกเช่นเคยนะทุกคนวู้ฮู้ รอบนี้นะคะมาคนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะแมปนี้นะคะเขาให้เล่นแค่ Single Player Only นะคะวันนี้นะคะก็เลยมาเล่นคนเดียวนะทุกคนก็หมิวไม่ได้มาด้วยนะคะแมปนี้นะคะมีชื่อว่า The Mask Man นั่นทุกคนนะคะเรื่องราวของแมปนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวว่าเราโดนฆาตกรนะคะถูกจับมาลักพาตัวมาไว้ในที่ที่หนึ่งนะคะแล้วเราเนี่ยต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะทุกคนมีแค่นี้เลยสั้นๆ ง่ายๆนะทุกคนนะงั้นก่อนจะไปเล่นทุกคนขอคนละ1ไลค์นะคะให้ถึง 1,000 ไลค์กันด้วยนะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะคะสามารถที่จะกด Super Thanks เป็นการสนับสนุนได้นะทุกคนนะเพื่อเจอคอนเทนต์ใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะทุกคนอะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยกดเลย start เอ้ย
Welcome to today's news.
โอ้ ยินดีต้อนรับสู่ข่าวประจำ
The Mask has struck again.
วัน กลับมาพบกับข่าวของเจ้า The Mask อีกครั้ง หนึ่ง
Last night he kidnapped two civilians
โดยล่าสุดเมื่อคืนนี้ เขาได้ลักพาตัวพลเรือน2ท่านจากเมือง
from New Block City,
นิวบล็อกซิตี้ไป
making this the third attack this month.
ซึ่งเป็น ครั้งที่ 3 ของเดือนนี้
The police are still trying to arrest the Mask.
แล้ว โดยตำรวจยังคง ตามล่าจับตัวเขาอยู่
Until then, you should go out as little as possible.
จนกว่าจะถึงตอนนั้นคุณควรที่จะออก จากบ้านให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไป
Stay safe, everyone,
ได้
and now
ขอให้ปลอดภัย
to the weather.
ข่าวต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศ โอ้ Henry the Puppet presents The Masked Man a Minecraft Horror Map นะคะก็เหมือนข่าวเนี่ยเขาจะประกาศนะคะว่าเรายัง Holy shit
Please, let me go.
ปล่อยกูไป ปล่อยเราไปได้ไหม
No, no,
No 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 ไม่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 เอาฉันลงมา
please, let me down.
Be quiet.
เงียบ อันนี้เป็นเสียงเราทุกคนนะ ไอ้แท็บเมื่อกี้ที่เป็น
I'm gonna go for a moment. Be so kind and wait for me, okay?
โอเค เดี๋ยวฉันมานะ รอนิ่งๆ เป็นเด็กดีนะ โอเคไหม อู้ my god เบ่งขี้ไปเนี่ย
Finally.
ในที่สุด น่าจะเก็บ
Hey, did you free yourself?
เฮ้ย
Psst.
คุณปล่อยตัวได้แล้วเหรอ
Be quiet.
เงียบ
Yeah,
ใช่
I did.
ฉันทำได้แล้ว
Oh, please,
โอ้ย ได้ โปรดช่วยเราด้วย
help me, please.
ช่วยฉันด้วยได้ไหม
I'll try.
<laughs> ฉันจะพยายามนะ
But first, I'll have to get out of this room.
แต่ ว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอหาวิธีการออกจากห้องนี้ก่อนนะ อ๋อ เราเพิ่งแก้มัดตัวเองได้นะทุกคน โอเค หูมืดมากเลยอะ เขายังไม่ตายทุกคนเขาแค่ถูกแขวนไว้นะคะ โอเค เหมือนไอ้เจ้า The Mask เนี่ยมันเดี๋ยวมันไปไหนไม่รู้แหละ มันเดี๋ยวมันกลับมาทุกคน ระหว่างนี้ก็ ออกไงดีวะ มันน่าจะมีทางออกสักอย่างสิ ประตู ประตูไม่เปิดไม่ติดเลย มีเรื่องตรงนี้ด้วย ชิบหายละ โหออกไงดีวะเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบางอย่างนะให้เราขึ้นนี่ไงคันโยก เฮ้ย
Yes, the door's open.
เฮ้ย นี่ไงประตูเปิดแล้วโอเค อยู่ไหม ชะเง้อก่อนชะเง้อก่อน โอเคโอเคทางสะดวกทางสะดวก อันนี้ห้องขังนะคะ โอเคโอ้ โหใหญ่มากเลยอะเหมือนอยู่ในห้องใต้ดินเลยนะคะ อันนี้ขึ้นไม่ได้ทุกคนเราโดนล็อกไว้ แย่ละ มันน่าจะมีทางสิ มันน่าจะมีทางที่เราทำให้เราไปได้นะคะทุกคน เทียนเหรออันนี้ไม่ได้ไม่มีอะไร ข้างบนนั้นมีอะไรไหมไม่มีนะคะ เฮ้ย
It's locked.
มันล็อก อะ
There's gotta be a way to open it.
น่าจะต้องเราต้องหาทางเปิดประตูบานนี้ให้ได้นะทุกคน โอเคจะลองค่อยๆไต่ดูนะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรานั้นคันโยกหรืออะไรที่ทำให้เรามาไขประตูได้นะทุกคนอันนี้คุกนะคะไปไม่ได้นะมันล็อกทางไว้เลยหรือว่าทางก่อนหน้านี้มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ โอ้ มันน่าจะมีทางที่ทำให้เราขึ้นบันไดได้สิ
This will do.
โอ้เอ้าเก็บได้แล้วกุญแจ เอาเมื่อกี้ไม่เห็นเก็บได้เลย กุญแจเหรอ นี่ไงโอเค โอ้ my god เมื่อกี้คะที่คำว่าที่เขาพูดว่า this will do นะคะมันแปลว่าแบบว่า อารมณ์เหมือนประมาณว่าแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้ก็ได้นะแบบใช้ได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้แปลว่า ไฟดับ มันไม่ได้แปลว่านั่นจะทำหรืออะไรนะคะมันเป็นสำนวนเนาะ เฮ้ยท่อโอเคโอเคตรงนี้มีท่อนะคะขอส่องนี้ก่อนนะ ไม่มีอะไรเนาะ ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นมีอะไรไหม
It's boarded up.
มันถูกมันนี่ไงมีรั้วกั้นอยู่นะคะออกไปไม่ได้ นี่ทุกคนทางออกอยู่ข้างหน้าเองอะ น่าจะต้องเป็นท่อเมื่อกี้แหละค่ะทุกคน ที่เราเล็งไว้เมื่อกี้โอเค เฮ้ย เฮ้ยนี่เพื่อนเราปะเนี่ยนี่ไงนี่เพื่อนเรา
Hey, it's me.
เฮ้ย ฉันเอง
Oh,
เฮ้ย
you came.
คุณกลับมา
Please
ช่วยด้วย
help me.
I'll see what I can do.
ขอดูก่อนนะว่าทำไงได้บ้าง นี่คันโยก นี่ไงโอ้
Oh, thank God.
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
Alright, just wait a sec.
โอเค
I'm coming to get you.
รอ มึงนะ เดี๋ยวจะไปรับเอง โอเค เราน่าต้องกลับไปที่เดิมนะทุกคน กลับไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะโหนี่ก็เป็นคนใจดีเหลือเกินนะ สถานการณ์อย่างนี้ ยังจะช่วยเพื่อนน่ารักจริงๆเลยเราอุ้ย
What was that?
เมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันปะ
No, wait, please, don't!
เฮ้ย ไม่ ได้ยา
What was that?
นั่นอะไรอ่ะ ฮะ เมื่อกี้เสียงอะไร ชิปหายแล้ว ชิปหายมากๆแล้ว Holy shit ขวานจามหน้าเลยอ่ะเอ้ย โอ้ยตกใจเสียงตัวเอง
No.
ไม่
I failed.
ฉันพลาด
<sighs>
โอเคโอเค
Okay.
ตั้งสติก่อน
Focus now. I gotta keep going.
ฉันต้องหาทางออกต่อ ไป
Maybe that axe will help me.
บางทีขวานเนี่ยจะช่วยเราได้นะคะโอเค โอเคขอโทษนะช่วยไม่ทันน่ะ โอ้ไม่นะ I'm sorry นะเพื่อน นี่ฟังไม่ได้นะคะเมื่อกี้เหมือนเราเห็นห้องอะไรสักอย่างนะคะเป็นเหมือนบันไดอะ อันเนี้ย ยังไปไม่ได้เนอะ เฮ้ยถ้าเราไปพังรั้วได้ปะ นี่ไง จริงด้วย สวยเลย
Great.
โอเค
The axe broke.
โอเคตอนนี้ขวานพังแล้วนะคะ โอ้โรงงาน โคตรกว้างเลยเนี่ย มีป้ายอะไรด้วยอ่ะ อุ้ย ศพคนทั้งนั้นเลย5 ศพอันนี้มันฆาตกรต่อเนื่องเลยนี่หว่า โอเค มาอีกโกดังหนึ่งนะทุกคน น่าจะห่างจากมันได้ระยะหนึ่งแล้วแหละ คิดว่านะเพราะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม เพราะงั้นแถวๆนี้ก็น่าจะโล่ง น่าจะไม่มีอะไร โอเค พี่บันได เฮ้ยอะไรวะ อยู่นี่นี่เองชิป ชิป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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ขำอะไรวะ ชิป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  เฮ้ยรอดแล้วเหรอ เฮ้ย ประตูบังเลย ประตูพังเลยเฮ้ยนี่ไง อ๋อมันกลับไปห้องนี้แท้เนาะ นี้เปิดแล้วนะทุกคน ชะเง้อไม่มี ขึ้น ดิฉันขึ้นเลย โอ้ my god โอ้ โหไม่ได้มีแค่6 ศพว่ะ มีอย่างเยอะเลย นี่มันบ้าไปแล้วทุกคน เรายังรอดได้ไงวะเนี่ย โอเค ไม่อยู่เนาะ หูกว้างมากเลยอะ
Passcode system?
รหัสผ่านเหรอ ระบบปลดล็อกรหัสผ่านทุกคนถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะมันมีสัญลักษณ์ตรงนี้บอกด้วยนะคะเป็นสีฟ้าสีแดงสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะคะแล้วก็มีปุ่มอะไรไม่รู้ตรงนี้เราจะยังไม่กดก่อนดีกว่าเราขอเวลา ดูแป๊บนึงนะคะว่ามันน่าจะมีอะไรบอกใบ้ไหมนะคะเพื่อความชัวร์เนาะเราไม่อยากกดผิดอะกลัวว่ามันจะไปส่งสัญญาณเตือนให้กับมันนะทุกคน ขอดูตรงนี้ก่อนนะ วิ อะไรวะ อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Great, he's here too.
โอเคมัน ก็อยู่ตรงนี้ด้วย
I better not run into him.
จะดีมากเลยถ้าเราไม่วิ่งไปหามันนะ โอเค เราไม่วิ่งไปหาเขาดีกว่าเนาะ โอเค เขาไม่ให้เราขึ้นนะคะ คือถ้าขึ้นไปนี่อาจจะม่องเท่งได้เลยงั้นเราต้องหาทางกดเองแล้วแหละมันน่าจะมีอะไรบอกสิหรือว่าจากเจ้าคนพวกนี้หรือเปล่า เขาน่าจะมีอะไรใบ้ๆหน่อยนะ โอเคเหมือนคนตรงนี้เขาจะน่าจะไม่มีอะไรบอกนะต้องกดเองหรือเปล่า ปุ่มนี้เหรอ เฮ้ย อ๋อหรือว่าต้องกด ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเราไม่รู้เลยทุกคนว่าควรทำยังไงอะ แป้งว่าการที่เราต้องเดินกลับไปนี่แหละ ไปยังวะ ไปยังไปยัง เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว นี่ไง แดงฟ้าอะไรวะ เฮ้ยไอ้เชี่ย ตกใจหมดเลย มันต้องมีอะไรบางอย่างกับเนี่ยทุกคนตรงเนี้ยเราสงสัยตรงนี้นะ คือมันมี โอเค ขอเช็คดิ ชิบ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 แป๊บนึงนะคือมันมีพิษเราสงสัยว่าถ้าเรา กดอันนี้นี่เฮ้ยตกใจพ่อมึงโอ้โหมาแบบ อาเจ นี่ไง แดง8โอเคแดงแดง8แดงทุกคนอุ้ย <laughs> ได้เสื้อมาเฉยเลย นี่เนี่ยเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเสื้อ drop เลยดีเสื้อ drop เลยดี <laughs> ฟ้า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 ห้าโอเคฟ้าห้า ฟ้าห้าเขียวหนึ่งฟ้าห้าเขียวหนึ่ง ฟ้าห้าเขียวหนึ่งม่วงสองฟ้าห้าเขียวหนึ่งม่วงสอง โอ้ยลุ้นชิบหายเลยโอเค กูโกยเถอะโยมกูโกยเถอะโยม ฟ้าห้าเขียวหนึ่งม่วงสองฟ้าห้าเขียวหนึ่งม่วงสองมันก็จะต้องเป็น5812อ่ะ5812 โอ้ จีเนียสสุดๆแม่ง มันจะได้โอ้ย cutscene เฮ้ยประตูเปิดแล้วนี่ไง ประตูข้างล่างเหรอ นี่ไงประตูข้างล่างเหรอจริงด้วยคำถามคือลงไปยังไงเอ่ย อ๋อลงบันไดลงบันไดอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ดีนะมีเสื้อ ห้องเก็บของ ห้องอะไรไม่รู้เหมือนกัน
This key is labeled Fun Room.
ห้องแสนสนุก
Interesting.
น่าสนใจดีนี่อยู่ๆก็เก็บกุญแจได้ทุกคนโอเคออกข้างนอกก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์โอ้อากาศแจ่มใส เฮ้ยนี่เรากลับมาห้องนี้ได้ เฮ้ยนี่ประตูนี้เปิดแล้ว โอ้ฟุตบอล ฟุตบอลขอเช็คหน่อยนะตรงนั้นเหมือนเห็นอะไรสักอย่าง เหมือนเห็นบันได ทางขึ้น นั่นไงประตู ไม่มีนะไม่อยู่นะ ไม่มานะ ชิบ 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 หายแล้วไง ไม่รู้ว่าอยู่กันคนละฝั่งอะยังไงแม่งมองด้วยแม่งมองตามไม่กระพริบเลยทุกคน ไปละโกยทะโยมยังไงมันก็มาช้ากว่า ไข เร็ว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 อะไรวะกุญแจกุญแจ
Please,
เฮ้ย
just let me go.
เฮ้ย อย่าปล่อยฉันไปจะมีครอบครัว
Hello,
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
sir?
ช่วยด้วยได้โปรด เฮ้ย
What? What is happening?
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
Oh no.
ไม่ไม่เฮ้ย
No. You can't do this to me.
เฮ้ย ไม่คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ เชี่ย เฮ้ย
Hey, are you still alive?
เฮ้ยคุณยังมีชีวิตอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยคุณตายยังอะ
What the hell?
อะไรวะเนี่ย หมายความว่าห้องแสนสนุกนี่หมายถึง การมาดูคนตายสดๆอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย โอ้ my god โอเคทุกคนเราได้กุญแจห้องขังมาแล้วนะคะมันเป็นห้องที่อยู่โซนแรกที่เราอยู่เลยนะคะทุกคนขอแค่ว่าตอนกลับไปจะไม่เจอมันนะ หายไปแล้วด้วย ไปรออยู่ที่ไหนนะ อยากจะรู้จริงๆเชียวไปรออยู่ที่ไหนกันนะอุนเธอไปรอดิฉันที่ไหนอ่ะ รอหน้าประตูหรือเปล่า อันแน่ไม่มี ยังไม่มี ต้องกลับทางนี้แหละ ไม่อยากไปเลยว่ะโคตรน่ากลัวเลย นั่นไงห้องขังอยู่นู่นนะทุกคน ก่อนอื่นเลย ไม่มีนะ ไข เข้าห้องใจเฮ้ยโห หล่นมาทำไมเนี่ยหัวกระดูกหัวคนหัวกะโหลกพูดผิด ห้องขัง โอ้ มีคนรอดอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย ชิป โอ้ ผูกคอเลยเหรอ นี่มันได
This will definitely come in handy.
โอเคเยี่ยมเลยเฮ้ย มาร์ค หยิบได้ แกอยู่ไหน ชิบ ขอโทษที่หยิบหน้ากากได้ไหมล่ะแต่ขอใส่ได้ไหม เอาไว้นอนเลยมา โอเค ไปแล้วนะ ยังไม่เห็นเนาะยังไม่รู้นะว่าอยู่ไหน ยังไม่รู้เนาะ โอ้ยเธอโยมกูขึ้นแล้ว กุญแจห้องใต้ดินเหรอ อันไหนวะ น่าจะเป็นไอห้องนี้แหละด้านขวามือเรานะทุกคนใช่น่าจะเป็นห้องนี้แหละ ใช่ เฮ้ย ลงมาแล้ว โอเค ห้องใต้ดิน อาจจะเป็นทางออกก็ได้ทุกคน อะ อะไรวะ เสียงอะไรอะ โอ้แล้วทางอย่างกว้าง ประตูนี้ก่อนแล้วกัน ประตูนี้ไม่ได้นะ บานเนี่ย บานนี้ก็ไม่ได้นะ เหลือทางเดียวแล้ว มีอะไรไหม โอ้เป็นห้องเรียนที่เก่าๆเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไร เหมือนจะเป็นกุญแจ โน้ตไดอารี่ เมื่อวานฉันได้ยินมาว่าเขาจับเหยื่อรายใหม่มา2คนที่นี่นะคะ แล้วก็ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตำรวจถึงยังจับเขาไม่ได้สักทีนะคะ He keeps แล้วเขาก็หนีออกหนีไปได้ตลอดเลยนะคะ ฉันสังเกตว่า not everyone lands in this prison cell people เขาบอกไม่ใช่ทุกคนที่จะได้อยู่ในคุกแห่งนี้นะคะ ก็คือบางคนเนี่ยก็จะได้ไปอยู่ในห้องแสนสนุกที่เราให้ดูเมื่อกี้นะที่เป็นไฟช็อตเนาะ กับบางคนก็ได้ไปถูกแขวนเป็นแขวนบนเพดานนะคะ เหมือนเป็นของตกแต่ง ที่เราเห็นเมื่อกี้ทุกคนที่มันแขวนไว้ตรงห้องฟุตบอลน่ะ สำหรับบางคนก็คือฆ่าตัวตายเลยนะคะ เพราะว่าเขาทนกับอะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ โอ้โห ฉันไม่รู้เลยว่านี่ฉันอยู่มานานแค่ไหนแล้วนะคะ แค่รู้สึกว่ามันผ่านไปนานมากๆแล้วนะคะ ที่นี่ไม่มีแม้กระทั่งแสงอาทิตย์ลงมาสาดแสงลงมาอะไรในห้องใต้ดินเลยนะคะ อ้อแล้วก็อีกเหตุผลนึงเนี่ยที่คุกนะคะ มันเชื่อมกับห้องใต้ดินเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะซาดิสนะทุกคน ซึ่งนั่นก็คือเขาจับเหยื่อเนี่ยเข้าไปในคุกนะคะ เสร็จแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือเหมือนว่าเนี่ยทุกคนตรงเนี้ย ห้องใต้ดินเนี่ยมันเชื่อมกับคุกด้านบนนะทุกคน ซึ่งเวลาที่เขาเอาคนเข้ามาในคุกเนี่ย คนที่อยู่ในคุกข้างบนเนี่ยก็จะตกลงมาข้างล่างนะคะ สังเกตจากเลือดที่มันไหลอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะคะ แน่นอนว่าตกลงมา มันตกลงมาสูงมากนะคะ แล้วเวลาที่เขาตกลงมาเนี่ยก็จะทั้งขาหักแล้วก็กรีดร้องมากเลยนะคะ แล้วก็มันรักมันชอบอะไรแบบนั้นมากเลยนะคะ ภายใต้หน้ากากหมีสุดน่ารักอันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ปีศาจตัวหนึ่งนะคะ เขียนโดยเอ็ดเวิร์ดนะคะทุกคน แสดงว่าเขาน่าจะถูกจับมานานมากทุกคน แต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ็ดเวิร์ดหายไปไหนแล้วนะคะ ถ้าแปลผิดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนเราสุดความสามารถจริงๆ โอ้ ฆาตกรนี่โหดเหี้ยมโคตร เรารอดมาได้ยังไงวะเนี่ย เอ๊ะทางอย่างนี้ไม่ค่อยไว้ใจเลย ทางแยกซะด้วย พอมันเงียบเกินแล้วเราหลอนไง เราแบบเราระแวงอะ เปิดไม่ได้นะทุกคน ไม่รู้จริงๆเลยนะว่ามันจะมาจากตรงไหนนะทุกคน เออ นี่ไง ได้กูเจอมึงแล้ว กูก็เจอมึงเหมือนกัน กูวิ่งวิ่งไว้เลยแล้ว แม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย เร็ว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  เร็ว มันไม่มีทางออกให้แกหรอกมี ชิปเพลงกันเล้าใจ เฮ้ย ป้ายอะไร ป้ายอะไร activate trap กดกับดักกับดัก yes
You lost.
แกแพ้แล้ว ที่แห่งนี้จะตาม ล่าแกไปตลอดชีวิต
Perhaps it will. But you won't.
เนี่ย Oh my god
It is over.
นี่มันจบแล้วใช่ไหมอะ จบแล้วใช่ไหมอะ กุญแจ ขอเก็บหน่อยคุณเธอ เอานี่ไงได้ละห้องเก็บ ของ
Soon I'll be out of here.
โอเค น่าจะออกจากที่นี้แล้วแหละทุกคน ห้องเก็บของเมื่อกี้จำได้ว่ามันอยู่ข้างบนนะคะ ขึ้นก่อน จบแล้วใช่ไหมอะห้องเก็บของอยู่ไหนวะไม่ใช่ทางนี้ อยู่อีกฝั่งนึงนะคะอันนี้ปิดแล้วนะคะนี่ไงห้องเก็บของ
I could use this on the garden walls.
โอ้ใช้กับกำแพงได้นะ Garden Wall นะคะกำแพงตรงสวนไงโอเคเอาไประเบิดได้ทุกคน เอามา โอ้ ข้อดีอย่างของการมาอยู่ในสถานที่ของฆาตกรคือมันมีทุกอย่างให้ใช้นะ โอเค นี่ไง จบแล้วปะเนี่ย เฮ้ยเสียงนี้วิ่งออกไปได้แล้วแน่นอน ใช่ไหม ใช่ไหม Yes ฉันรอด ฉันรอดแล้ว ว้าว Oh my god โอ้โห โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับ Map The Mask Man นะคะเป็นไงกันบ้างคะชอบกันไหมเอ่ยนะคะก็สรุปคือเราช่วยเพื่อนของเราไม่ทันนะคะเรารู้สึกว่าคนที่นี่ก็คือน่าจะไม่มีใครรอดแล้วนะคะตามที่ข่าวเขาบอกเลยนะคะว่าล่าสุดเนี่ยคือฆาตกรเขาจับตัวไป2คนก็คือเรากับคนนั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ปัจจุบันก็ยังถูกจับตัวไม่ได้แต่ว่าเราฆ่าเขาได้แล้วนะคะด้วยกับดักของเขาเองนะทุกคนกับดักลาวาของเขานั่นแหละเนาะเร้าใจมากเลยนะคะมันมากเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะทุกคนนะสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมก็เดี๋ยวลืมไม่จะกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะอย่าลืมเลยนะ แล้วก็ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้สักให้ถึง 1,000 ไลค์นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในแมปหน้าทุกคนนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนนะโอเคไปทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย